พี่พี่แบงค์เลขอะไรพี่เดี๋ยวบอกให้พี่เขียวนายกดึงให้
สองหกห้าสามครับ สองหกห้าสามบอกให้เขียวบอกเขาให้หน่อยดิ ให้นายกดึงไปหน่อยดิ อ๋อนี่ครับนายกมาแล้วครับ
หรอครับได้วอลไปหรือยัง
ครับยังครับยังครับ
ปะพร้อมไหมคะ
ไม่พร้อมเลยครับตื่นเต้นมากเลย
งั้นเดินไปกันเถอะปะ
เฮ้ยรอเล่นครับรอเล่นครับ
การหายใจนะฮะ
ผมก็หายใจแล้วครับทำไมโผล่ที่เดิม
การนานๆค่ะการนานๆคือ
เอาไว้ๆเลยครับคุณนายก
อุ๊ย ขอโทษขอโทษ
อ่าขอบคุณครับ
แป๊บนึงนะคะ
ครับผม เอออันนี้นายกจริงหรือเปล่าครับ
ไม่จริงฮะกดซื้อได้เลยค่ะ
ขอดูขอดูขอดูบัตรก่อนได้ไหมครับว่าเป็นนายกจริงหรือเปล่า
อืมต้องแลกแล้วหรือเปล่า
อ่าแรกก็ได้ผมขอดูนายกก่อนผมเป็นคนขอก่อนนะ
เอาไม่ได้ดี
ครับผมด้วยครับผมด้วย
เอ้าผม
อ่ะ
ครับ
ผมเป็นคนขอก่อนนะเอ้า
มีคนได้ยินเสียงใครไหมคะ
เฮ้ยเอาได้ยินครับน้องผมครับน้องผมอยู่ข้างหน้าครับ
อ๋อ ขอโทษค่ะขอโทษ
ผมด้วยครับ
ฮัลโหลค่ะ
อวด้วยครับ
เดินเข้ามาทางประตูด้านข้างได้ไหม
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ครับผม ไม่เป็นไรครับ
เชิญเลยค่ะ
ผมครับ
นายกซื้ออะไรบ้างครับ
วออย่างเดียวค่ะได้ใช้แค่วอ
ซื้ออะไรบ้างครับ
พี่เฉิงสวัสดีครับ
อ๋อแล้วแล้วผมสวัสดีครับไอ้ไปแล้วพี่กดเกาะกดอะไรมาด้วยนะไปหน้ากากออกไอ้เกาะหน้ากากออกซิเจนแล้วก็เอ
สวย
ดี เพนอะไรเงี้ยพี่กดมาเผื่อด้วย
ดีเลยพี่
โอเคครับนายกครบแล้วผมกดครบทุกอย่างแล้วครับ
ครับ แล้วเราจะ กลับกลับได้เลยนะคะ
อากลับได้เลยครับ
อ๋ออีกคนนึงยังแป๊บนึงนะ
โอเคครับ
ยังขาดใครอีกไหมอะคะ
ไปแล้วนายกเขา ชวนแบบว่าให้ดูบัตรกันสลับกันดูบัตรด้วยเนี่ยพี่กำลังจะสลับกันดูบัตรเขาด้วย
อุ้ย ได้ไหมครับผม
อ่ะผมโชว์บัตรให้ผมได้ดูผมโชว์บัตรให้ผมโชว์บัตรผมให้ดูก่อนก็ได้แฟร์ๆผมเป็นผู้ชายใช่ไหมล่ะ
อ่ะอีกคนนึงกดซื้อได้เลยค่ะ
อันนี้ครับอันนี้บัตรผม
โอเคแล้วก็โดนบิดไปเลย
เฮ้ยเอาเว้ยโอ้โหอะไรนายกไม่ทำกันนะ
ล้อเล่น ล้อเล่น
ไม่แฟร์ครับไหนไหนไหนเอาบัตรบัตรบัตรนายกอะผมยังไม่เห็นเลยว่านายกจริงปะก็ไม่รู้มาหลอกปะก็ไม่รู้ เผื่อพวกใช้โปรใช้อะไรมาหลอกพวกผม
ถูกครับถูก ถูก
จริงเหรอ
เนี่ยน้องผมก็อยาก
แรง
ไม่
รู้
เกิน
กินแล้วครับ
ใช่น้องผมก็อยากรู้เลยครับว่าเป็นนายกจริงหรือเปล่า
ไม่จริงอะดิ
เอาเร็วๆครับนายก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
รู้แค่นี้ครับ
ขอยึดออกแป๊บ
ลูกกันสองคน อ่าสามคนนะ
สองอะไรยืนตั้งสามแล้วอะ
อ่าอ่าสามคนสามคนก็ได้
ไม่เอาไอคน
ไม่อายอะไรอะนายกรู้กันเอางี้ผมให้ผมดูก่อนครับผมดูก่อนแล้วให้น้องผมดู
เดี๋ยวนะทำไมต้องแค่ดูสองคนน่ะเพิ่งได้ดูคนเดียวเองอะ
อ้าวก็โอเคอ่าอ่าให้ผมดูอ่ะให้ผมดูก่อนแล้วกันผมให้ดูแล้ว
อุ้ย
อะไรนี่อุ้ยอะไร
แป๊บนึงนะ ผมขอหยุดออกแป๊บนึงครับพอดีที่นี่มันไม่มีหน่วยงาน อ่ะไปกันเถอะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยนายกดูบัตรอะไรไปกันได้ไงอะไรอ่ะแล้วมาหลอก
ไม่อะไรครับเอาเอาเอา
ไม่ได้ยิงเลยอะไม่ได้รอเขาเรียกว่าเป็นเทคนิคทางการค้า
ดูบัตรผมอ่ะ เอาโชว์บัตรคืนก่อนโชว์บัตรคืนก่อนครับโชว์บัตรคืนก่อนแลกกันมันก็ไม่แฟร์นะครับ
อะไรอ่ะ เอ้ยมันแปลกๆเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้เร็วๆคุณนายก
ไม่นายกไม่มีบัตรประชาชน
อ่ะขอดูดิ
อืม
จริงเรื่องจริง
เร็วๆนายกอย่าขี้โกงนะ
เรื่องจริงนายกที่นี่เขาไม่โกหกกันหรอก
โอ้ยแฟร์หลอกดูบัตรผมโคตรเซ็งเลย ไม่แฟร์
เออป่ะป่ะไปส่งส่งส่งโรงพยาบาลนะคะ
ส่งไหนก็ได้ส่งเลยคนหลายใจคนโกหกหลอกลวง
โอ้ยเขาดูหัวเสียจังเลยอ่ะ
คนหลอกลวง
เฮ้ยคุณผมทองเพื่อนคุณหัวเสียเกินนะเนี่ยอันเนี้ย
คนหลอกลวง
พี่ผมครับ
ใช่ครับคนหลอกลวง
โอ้โอ้ อ่าอ่าอ่าแลกกันแลกกันแลก
อุ้ยไหนอะไหนอะ
ไปเลยไปเลย
โอ้ยขี้เมาซะด้วย
ไปไปไป ไป ไปไปไป
ไปไปเขาเขาสายเมาเขาแบบว่าสายดื่มอ่ะ
กันเถอะ
สายดิ้งอะพี่ว้าว
ดื่มอ่ะ เออเขาเขาดื่มแบบปกติเราดื่มแก้วเล็กนิดเดียวเขาดื่มแก้วใหญ่แบบว่าเหมือนกะละมังเหมือนโอ่งอ่ะ
เอา
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
แบบถือโอ่งกินอ่ะ
ดีพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณวิจารณ์แล้วเนี่ย
โหถือเป็นเหยือกโอ้โห
เออเขาดื่ม
ผมแค่ดูบัตรครับผมไม่ได้ให้คุณดูรูป
เขาดื่มเขาดื่มแบบเป็นโอ่งเลยไปคิดดูดิ
ป่ะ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 
โหแพ้แล้วน่ะเอ้า
ไปไปออกไปไป ไป กูไม่ได้เขาบ้างดิ กูม
มาดิพี่มาดิ
ไปเลยไปเลยไปเลย จบปูนเนี่ยที่อย่างงั้นเนี่ย จบปูนเสมอ โอเคแปลว่าวันนี้ซ้อมเข้าเป้าแปลว่าทุกคนเล่นกันดีทุกคนเข้าใจแผนงั้นไป ใกล้ถึงเวลาได้ on tour แล้วเว้ย ใช่วันนี้ผมสบายใจแล้วผมวันนี้แบบว่าผมชื่นใจได้แล้วเพราะว่าน้องๆผมทุกคนซ้อมเข้าแผนผม happy มาก พรุ่งนี้ลืมไม่มีลืมเพราะลืมผมจะด่าไม่มีลืมแน่นอน confirm